สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านสวัสดีนักแสวงโชคทุกท่านนะครับที่แวะเวียนเข้ามาชมตัวเลขพารวยหวยสูตรนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นวิ่งบนนะครับวิ่งบนประจำงวดวันที่16นะครับ16มีนา16เดือน3นะครับ16เดือน3นะครับอันนี้สูตร1นะครับสูตร1นะครับ ขยายหน่อย ขยายไม่ได้ไหม ไม่เป็นไรนะฮะดูเห็นอยู่นะฮะ วิ่งบนสูตรใช้ร้อยบนบวกกับหน่วยบนนะครับ ร้อยบนบวกกับหน่วยบนสูตร1นะฮะ9บวก4ได้13นะครับ13ได้3บวกเพิ่ม1เป็น4ได้3 4นะครับเด่นบนวิ่งบน งวดแรกเข้าที่เลข4นะครับทุกท่าน งวดที่2นะงวดที่2 5บวก1ได้6 6เพิ่มอีก1แต้มเป็น7นะครับได้6กับ7นะครับ งวดต่อมาออก7 7 4เข้าที่เลข7นะครับ เด่นบนวิ่งบนนะครับอันนี้มา1 2 3 4 5มา5งวดนะครับมาสูตรหนึ่งนี่มา5งวดนะครับ อันนี้เดินมา5งวดนะครับ1 2 3 4 5 5งวดนะครับ ต่อมา7บวก4ได้11 11เอาเฉพาะหลักหน่วยเลข1นะครับเพิ่มแต้มเป็น2นะครับได้1กับ2นะครับเด่นบนวิ่งบนงวดถัดไป งวดต่อมาออก2 2 7นะครับเข้าที่เลข2นะครับ นะฮะ ต่อไปครับ หลักร้อยบวกหลักหน่วย2บวก7ได้9 9บวกเพิ่มไป1เป็น10 10เอาเฉพาะหลักหน่วยคือเลข0ได้9กับ0วิ่งบนเด่นบนในงวดถัดไปนะครับ งวดต่อมาออก403เข้าที่เลข0นะครับทุกท่านนะฮะ ต่อมาครับ4บวก3ได้7นะครับ7บวกเพิ่มไปอีก1เป็น8ได้7 8วิ่งบนเด่นบนครับงวดต่อมาออก9 3 8นะครับ เข้าที่เลข8นะครับทุกท่าน16มีนาคมนะครับ16มีนา9บวก8ได้17ได้7กับ8นะครับเด่นบนวิ่งบนงวด16มีนาสูตร1ได้7กับ8นะครับมาดูสูตรที่2ครับ สูตรที่2นะฮะสูตรที่2วิ่งบนสูตรที่2หลักหน่วยนะครับ หน่วย2ตัวล่างนะครับบวกกับหน่วยครั้งที่2นะครับ บวกกับหน่วยหน้าครั้งที่2นะครับ งวดแรกได้2บวก0นะครับ งวดแรกได้2บวก0เท่ากับ2นะครับเด่น2กับ3นะครับ ผลรางวัลออก522นะครับ เข้าที่เลข2นะครับงวดนี้ ต่อมา1บวก1ได้2เพิ่มเป็น2 3 4นะครับเอา4ตัวเอา3ตัวนะครับอันนี้เป็น4นะครับลืมเขียนผิด เป็น2 3 4นะครับ2 3 4ได้2 3 4ผลรางวัลออก9 2 4นะครับ9 2 4เข้าที่เลข2กับเลข4นะครับเด่น3ตัวนะฮะอันนี้เลข4 1ตัว เด่น3ตัวนะครับขอโทษ นะครับ เด่น3ตัวนะครับอ้าว ไป0 1 2 3 4 5 2 3 8 9 0 9 0 1ก็มาดูงวดต่อไปนะครับงวดต่อไปนะครับ งวดต่อไป ได้7บวก3นะครับ7บวก3ได้10เอาเฉพาะหลักหน่วยคือเลข0 0นับเพิ่มเป็น1เป็น2 0 1 2นะครับเด่นบนในงวดถัดไปนะครับ งวดต่อมาออก5 1 4เข้าที่เลข1นะครับทุกท่านเข้าที่เลข1นะฮะเลข1นะครับ ตัวนี้2กับ4นะครับ ตัวนี้2ตัวเดียวนะครับ ต่อมา ได้1บวก2เท่ากับ3 3นับเพิ่มเป็น4เป็น5เด่น บนวิ่งบนงวดถัดไปที่3 4 5ออก7 7 4งวดนี้มา4นะครับ ต่อมา8บวก4ได้12เอาเฉพาะเลข2ได้2 3 4นับเพิ่มนะครับเด่นบนวิ่งบนงวดถัดไป2 3 4ผลรางวัลออก2 2 7เข้าที่เลข2นะครับงวดนี้ ต่อมาครับ6บวก2 6บวก2ได้8นะครับนับเพิ่มเป็น9เป็น10เอาเฉพาะหลักหน่วยคือเลข0ได้8 9 0เด่นบน วิ่งบนในงวดถัดไปนะครับงวดต่อมาออก4 0 3เข้าที่เลข0นะครับ ต่อมาครับ4บวก5นะครับได้9 9นับเพิ่มเป็น10 10เอาเฉพาะหลักหน่วยคือ0นะครับ0บวกเพิ่มเป็น1เป็น1นะครับได้9 0 1เด่นบนวิ่งบนในงวดถัดไปนะครับงวดต่อมาออก9 3 8เข้าที่เลข9ใช่ไหมฮะเข้าที่เลข9นะครับ ต่อมางวดวันที่16มีนานะครับ16มีนา16มีนานะครับ16มีนาคม2563นะครับ8บวก8นะครับ8บวก8ได้16เอาเฉพาะหลักหน่วยคือเลข6บวกเพิ่มเป็น7เป็น8นะครับ รอผลนะครับ6 7 8เด่นบนวิ่งบนนะครับ จาก2สูตรเราจะเห็นว่าชนกันที่เลข7กับเลข8นะฮะนี่ก็7 8อันนี้6 7 8ชนนะครับ2สูตร ชนกันที่นะครับชน7กับ8นะครับงวดวันที่16มีนานี้นะครับ ฉะนั้นผมจึงฟันธงให้นะครับเด่นนะครับ ชนเด่นบนเลยนะครับ7 8นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ ก็เป็น แนวทางนะครับในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีโชคดีนะครับร่ำรวยกันทุกคนขอบคุณครับ